ครับ สวัสดีครับ ช่อง lsm เก้าสิบเก้า Sport วิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลกนะครับ วันนี้นะฮะมีฟุตบอลหลายรายการที่น่าสนใจนะครับ วันที่ สิบห้า เมษายน สองห้าหกสี่ นะฮะ เราจะไปที่ยูฟ่ายูโรปาลีกรอบ แปด ทีมสุดท้ายนัดสองนะฮะ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการเยือนกรานาดานะฮะ เวลาการแข่งขันตีสองนะครับ สนามโอลด์แทฟฟอร์ดนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อลูกควบนะฮะ ผลงานนัดที่แล้วนะครับ เป็นแมนยูบุกไปชนะกรานาดามาได้นะครับ ศูนย์ต่อสองนะครับ สภาพทีมเจ้าบ้านนะครับ ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับรองจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกนะครับ เฮดโค้ชโอเล่กุนนาร์โซโลชานะครับ จัดทีมระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับ เตรียม rotation นะครับ หลายตำแหน่งนะครับ โดยมีดาบิด เดเคอาร์นะครับ เดมายา มาติดนะครับ แคนนี่เจมส์ อเล็กเตเลสนะครับ อักเซลตัวเตเบ้ แล้วก็ดอนนี่ฟันเดเบกนะครับ ลงสนามช่วยทีมได้ในวันนี้นะครับ ด้านทีมเยือนกรานาดานะครับ ทีมดังจากสเปนครับ อันดับแปดบนลาลิก้าสเปนนะครับ แมตช์นี้นะครับ เทรนเนอร์ชาวสเปนนะครับ เดียโก้ มาร์ติเนสนะครับ จัดทีมระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับ ยังมีโรเบโต โซลาโดนะครับ ยาเนเอเรล่านะครับ เคมันซันเชส มักซิม โกนาลอง แล้วก็อันโตนิโอ ปัวตาสนะครับ ลงสนามช่วยทีมได้ในวันนี้นะครับ คาดว่าเกมวันนี้ครับ ปีศาจแดง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฟอร์มชุดหลังกำลังกลับมาเล่นได้ดีนะครับ เก็บชัยติดต่อกัน สาม เกมล่าสุดนะครับ พร้อมเกมรุกเกมรับเฉียบขาดนะฮะ ทำให้กวาดชัยรวมกันแล้ว ห้า เกมตลอด หก เกมหลังที่ผ่านมานะครับ แล้วก็พ่ายแพ้ไปแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับ ตลอด สิบแปด นัดหลังที่ผ่านมา ส่วนเกมเหย้าในยูโรปาลีกครับ แข็งแกร่งมากนะครับ แม้เสมอนัดนี้ก็เข้ารอบนะฮะ ด้านทีมเยือนกรานาดานะครับ ผลงานช่วงหลังเล่นได้ดีขึ้นนะครับ หลังแพ้ สี่ เกมติดต่อกันนะครับ ก่อน comeback เป็นเกมแรกนะครับ ตลอดการสนาม ห้า เกมหลังที่ผ่านมานะครับ ในเกมล่าสุดแต่เกมเยือนนั้นนะฮะ ยูโรปาลีกยัง drop อยู่นะครับ ทำให้วันนี้ครับปีศาจแดงดูดีกว่านะครับ มีโอกาสออกชนะได้สูงนะครับ ตัวสำรองน่าจะมีความกระหายที่จะเล่นในวันนี้นะฮะ ขอดูราคาน้ำกินนะ ถ้าต่อเยอะก็ลองได้นะ แมนยูเมื่อวานต่อหนึ่งลูกนะครับ วันนี้ไหลเป็นลูกควบนะฮะ คู่นี้นะฮะ ชอบแมนยูนะครับ ให้กลับไปเล่นแมนยูราคาหนึ่งลูกครับ ปลอดภัยกว่านะฮะ โอกาสชนะสูงนะครับ หนึ่งลูกน่าจะมีครับ แล้วลูกสองเอาก็ได้ครับ ถ้ามาไวนะฮะ คู่นี้จัดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยครับ คู่ต่อไปนะครับ ยังอยู่ในยูฟ่ายูโรปาลีกรอบแปดทีมท้ายนัดสองนะครับ บียาร์เรอัลนะครับ สเปน เจอดินาโมซาเกร็บและของโครเอเชียนะครับ เวลาการแข่งขันตีสองนะครับ สนามเอสตาดิโอนะครับ เดล่าเซรามิก้านะครับ เรทไทย บียาร์เรอัลต่อหนึ่งลูกนะครับ ผลงานพบกันล่าสุดนะครับ ซาเกร็บแพ้บียาร์เรอัลมา หนึ่งศูนย์ นะฮะ สภาพทีมเจ้าบ้านนะครับ บียาร์เรอัลครับจากสเปนนะครับ ทีมเจ็ดบนตารางคะแนนลีก้านะครับ เทรนเนอร์นะครับ อุนไนเอเมรีนะครับ อดีตโค้ชเก่าปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับ จัดทีมระบบ สี่ สาม สาม นะครับ ยังตำแหน่งด้วยปาโกอากาเซอร์นะครับ ดานี่ ปาเลโคนะฮะ เคลานโมเรโน ราอู อาบิโอ แล้วก็นาโอตีเกลอสนะครับ ลงสนามช่วยทีมได้ในวันนี้นะฮะ ด้านทีมเยือนนะครับดินาโมซาเกร็บของโครเอเชียนะฮะทีมจ่าฝูงเพวาอาร์เอลอิลิก้าของโครเอเชียนะครับเฮดโค้ชชาวโครแอตนะครับโซลัมมามิชนะครับจัดทีมทั้งหมด สี่ สาม สาม ออกสตาร์ทด้วยอาริยานอาเดมี่นะครับมิสลาฟออซิลออฟโฟยาเมอร์แล้วก็มาริโอกราฟโนวิชนะครับลงสนามช่วยทีมได้ในวันนี้นะครับ คาดว่าเกมวันนี้นะครับบียาร์เรอัลนะครับฟอร์มช่วงหลังดีเยี่ยมนะครับซิลชัยหกเกมซ้อนนะครับก่อนพ่ายนะครับเป็นเกมแรกนะครับตลอดการลงสนามเจ็ดนัดหลังที่ผ่านมานะครับแล้วก็หยุดความปราชัยลูกในเกมล่าสุดครับรวมทั้งมีเกมเหย้ายูโรป้าลีกที่แข็งแกร่งมากนะครับพร้อมประกาศคว้ามาแล้วห้าชัยติดต่อกันนะครับ ด้านทีมเยือนซาเก็บผลงานช่วงหลังเล่นได้ดีนะครับก่อนกลับมาเข้าวินเกมแรกตลอดสามนัดหลังที่ผ่านมานะครับและก็แพ้ไปแค่เกมเดียวเท่านั้นนะตลอดหกเกมหลังนะส่วนเกมเยือนยูโรป้าลีกทำได้ดีนะฮะวันนี้ดูแล้วนะครับเรือดำน้ำสีเหลืองนะครับดูเป็นต่ออยู่มากนะครับสถานการณ์ผูกให้ซาเก็บต้องบุกนะฮะมีโอกาสพลาดพลั้งและแพ้สูงนะเมื่อวานเบียริวนะฮะต่อหนึ่งลูกนะครับวันนี้ซาเก็บ มาเยือนก็ต่อหนึ่งลูกแต่บวกสิบแล้วนะฮะได้น้ำน้อยหน่อยนะฮะคู่นี้นะถ้าครับถ้ามีราคา เบียร์เรโอนะฮะต่อครึ่งครบลูกก็จัดครึ่งครบลูกนะครับถ้าราคาไม่น่าเกลียดมากนะสักหนึ่งจุดเจ็ดอะไรอย่างเงี้ยนะ ผมคิดว่าน่าจะมีนะครับจอด เบียร์เรอัลเลยฮะแต่ถ้าใครชอบเยอะหน่อยนะครับรุ่นลูกสองก็หนึ่งลูกไม่ว่ากันนะครับมีโอกาสบวกสูงเช่นเดียวกันนะครับคู่นี้จัดเบียร์เรอัลนะครับ ทีเด็ดสองตัวนะครับคู่แรกนะฮะให้อยู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหนึ่งลูกนะครับส่วนคู่ที่สองให้อยู่เบียร์เรอัลหนึ่งลูกนะครับมีโอกาสบวกสูงนะครับแนะนำเว็บดีๆครับ แอท lsm โก บริการดี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงฝากถอนภายในหนึ่งนาทีแอดมินน่ารักแก้ปัญหาทุกเรื่องการเงินการันตีปลอดภัยแน่นอนนะครับ เชียร์ฟุตบอลให้สนุกครับเชียร์กันเรานะครับเรามีฟุตบอลหลายรายการให้เชียร์กันนะครับแล้วก็มีหลากหลายราคาให้ท่านได้เลือกเชียร์กันนะครับนะติดไปนวมไว้หน่อยเฮงๆรวยๆวันนี้สวัสดีครับ
Yeah, I know it's stupid, but I just gotta see it for myself. I'm in the corner watching you kiss her. Oh.